ฝนตกแบบนี้หลายๆ คนคงอยากขายเสื้อกันฝนกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีสร้างคอนเทนต์แบบ tie in นะครับเพื่อขายเสื้อกันฝนไม่ให้น่าเบื่อกันครับ อันดับแรกนะครับผมจะใช้แอปที่ชื่อว่า affigo นะครับแอปตัวนี้นะครับเป็นแอปที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราไปที่หัวข้อสร้างคอนเทนต์ครับ แล้วก็สร้างหัวข้อคอนเทนต์ครับ ใส่เลยครับชื่อสินค้าเสื้อกันฝน เราสามารถเลือกประเภทคอนเทนต์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fun Fact ทิปคำคมหรือ quiz นะครับ ในครั้งนี้นะครับผมจะเลือกเป็น Fun Fact หรือก็คือเรื่องน่ารู้นั่นเองครับ เรื่องน่ารู้ของเสื้อกันฝนมีอะไรบ้าง กดสร้างหัวข้อครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะได้มาถึง 10 หัวข้อเรื่องน่ารู้ของเสื้อกันฝนนั่นเองนะครับ คุณก็สามารถอ่านแล้วเลือกมาใช้ได้ครับ สมมุติว่าผมเอาข้อหนึ่งเลย ประวัติเสื้อกันฝน ที่คนใช้มาตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ กด Copy ตรงนี้ครับ แล้วต่อที่สร้างคอนเทนต์แบบ tie in ครับ ใส่หัวข้อคอนเทนต์เมื่อกี้เลยครับ แล้วก็กดสร้างคอนเทนต์ tie in ครับ ได้มาแล้วครับคอนเทนต์แบบ tie in ไหนลองมาดูกันนะครับ เสื้อกันฝนเรื่องเล่าข้ามยุคที่คุณอ่านไม่เคยรู้ เห็นไหมครับ แค่หัวข้อก็น่าอ่านขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้ในรายละเอียดเขาก็จะพูดถึงประวัติศาสตร์ของเสื้อกันฝนนั่นเองนะครับ เราก็จะให้เรื่องน่ารู้ให้ผู้อ่านได้ก่อน เสร็จแล้วนะครับ เราจะเนียนนะครับ เนียนในการขายของออกมานะครับ เสร็จเราก็จะมีตรงนี้ครับช็อปเสื้อกันฝนสวยๆทนๆได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์เลยนะคะตรงนี้นะครับคุณก็สามารถไปแปะลิงก์สินค้าหรือลิงก์ affiliate ของสินค้าเสื้อกันฝนของคุณได้ที่คอมเมนต์ครับ ถ้าคุณยังไม่พอใจนะครับ คุณก็กลับไปที่สร้างหัวข้อคอนเทนต์ต่อ เลือกหัวข้อถัดไปมาเลยครับ กลับมาที่สร้างคอนเทนต์ครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชื่อหัวข้อกดสร้างคอนเทนต์อีกทีครับตอนนี้นะครับคุณก็ได้คอนเทนต์มาเพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วครับ คุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คุณจะได้คอนเทนต์ที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเสื้อกันฝนมากมายนะครับ เอาไว้ให้ผู้ติดตามของคุณครับ ลองไปทำกันดูนะครับ